Okay. Yeah.
ที่จังหวัดเลยกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีโดยพันเอกอุทัยนินเนตรผู้บังคับการกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด เปิดประตูค่ายทหารพรานต้อนรับคณะครูนักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยทรายตำบลนาแขมอำเภอเมืองจังหวัดเลยเข้าศึกษาและเรียนรู้โครงการทหารพันดีกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ายศรีสองรักให้ครูและเด็กนักเรียนนะครับเดินเยี่ยมชมกิจกรรมแปลงเพาะปลูกพันธุ์พืชผักการปศุสัตว์การผลิตการผสมอาหารเพื่อลดค่าใช้จ่ายส่งเสริมการเรียนรู้นอกโรงเรียนต่อยอดจัดทำโครงการอาหารกลางวันให้เด็กนักเรียนต่อไปนะครับเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้ประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงโดยมีเป้าหมายขยายผลสู่หมู่บ้านในพื้นที่ชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนซึ่งกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด วางกำลังป้องกันชายแดนจำนวน สิบ กองร้อยทหารพรานในพื้นที่ สิบสอง อำเภอของ ห้า จังหวัดในจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬนครพนมและมุกดาหารโดยตรงตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่กำลังพลตลอดจนประชาชนทั่วไปครับผม